สวัสดีครับ วันที่เราเล่นเกมสาวใหญ่ไปแล้ว คลิปที่แล้วเล่นคลิปที่แล้วเลย <laughs> อัดต่อกัน ไม่รู้ว่าคลิปเมื่อกี้จะแบบบินหรือเปล่า ถ้าบินก็จะเป็นทุกคนได้เห็นเป็นคลิปสาวน้อยเกมนี้แทนเนาะ โอเคมีเนื้อเรื่องด้วย ภาษาไทยเหมือนกันเลย สิ้นสุดของทวีปไอรีน เปิดประตูพิทักษ์ที่ผนึกเทพดำ ตอนนี้ความสงบกำลังถูกทำลาย กองทัพเทพดำกำลังบุกเข้ามา โอเค มาลุยเลยครับ ฮารูเบลบอกว่า นี่ท็อกเกอร์ คุณจะสามารถอัญเชิญนายพลดำฮอตเติลได้ด้วย นี่ท็อกเกอร์ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้กองทัพมืดเข้าสู่ทวีปไอรีนเด็ดขาด ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ อารูเบลน่ารัก เออขอดูความแข็งแกร่งปัจจุบันของเจ้าหน่อยสิ อ๋อ เราสู้กันอยู่เนาะ ไปเลยมูริเออร์ เราจัดการพวกมันด้วยกันเลย ฝั่งใครเป็นฝั่งใครวะ เริ่มงง อุ้ย เดี๋ยวทำไมฝั่งเราเลือดจะหมดหรอ เหมือนฝั่งเราจะแพ้นะ เปิด ulti ดิ เฮ้ย เขาจะเปิด ulti แล้ว เขาเปิด ulti แล้ว ล้มหมด แรงขนาดนี้หยุดไม่ได้แล้วหรอ รอก่อน พวกเรายอมแพ้ไม่ได้นะ ตูริเออร์ อย่าลืมว่ายังมีพวกเราอยู่ เฮล่ามาครับ เฮล่ามิเตอร์ แล้วอย่างฉีล่ะ พวกคุณควรถูกพาไป เหวมืดแล้วไม่ใช่หรอ นี่ท็อกเกอร์ เฟนลินนำข่าวมา พวกเรามาที่นี่เพื่อหยุดคุณ ยนฉี อย่าพูดมากกับเธอมาก นี่ท็อกเกอร์หันกลับเข้าฟัง ฟุบฟุบมาลุยแล้วเว้ย ขอให้ลมช่วยรักษาบาดแผลทั้งหมดของเจ้า โอ้โห มาฮิวให้ โอ้โห ฮิวโคตรเยอะ แต่จะสู้ได้เหรอ เน้นจิ๋วหวงคือความหมายของดาบ จุ๊บจ๊าบ จุ๊บจ๊าบ โอ้โห พี่ก็โหดเกิน หน้าหนาวมาแล้ว ทุกอย่างเงียบกริบ ไอเมกูโอ้ยโคตรเท่ โอ้โหโคตรชอบตอนโคตรชอบท่าเดิน อ้าว เกมพลิกครับ เกมอาจจะพลิกเล็กน้อยนะครับ ฟูเนื้อและเลือดของพวกคุณไม่สามารถต้านทานพระประสงค์ของพระเจ้าได้ เอาแล้วผู้บัญชาการดำทั้งหมดทำลายล้าง อุ้ย มาจะสู้ได้หรอ เฮ้ย เขาเสกทหารได้เรื่อยๆ เขามีอันตีแล้ว โอ้โห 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 ล้ม ร่วงหมด เหลือคนเดียวเหมือนเดิม ฉันจะไม่ลงไปที่นี่ สู้ต่อไป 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 นี่มาแล้ว skill ulti โอ้โห เป็นไง เอาดิ ก็เอาดิครับ รอตั้งนานกว่า ulti จะเปิดได้ ก็สู้ได้ มาช้าแต่มานะ เราจะ กองทัพมืดกับประตูผู้พิทักษ์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ดูดิพวกเราออกเดินทางกันเถอะ ฉันต้องกลับไปที่แดนเทพเพื่อเปิดใช้เกราะป้องกันใหม่ และคุณต้องรีบไปที่เหวมืดทันทีเพื่อตรวจสอบแผนการโจมตีของเทพดำดำดำจะตั้งทีมผจญภัยของคุณเองตอนนี้เลย ได้เลยมาจัดทีมกันนายพลดำพอตตี้พ่ายแพ้ก็มาถึงของเทพดำล่าช้าแต่วิธี ไม่ทันเรื่องไวมาก แต่ข้อดีก็คือเป็นภาษาไทยเนาะก็ทุกคนสามารถ แปลได้อย่างไม่มีปัญหา โอเค ชื่อช่องเหมือนเดิม สวัสดี ฉันชื่อดูราเศร้ายกมือไหว้ <laughs> ได้โปรดเถอะฉันอยากเป็นกำลังใจกับคุณจริงๆ คุณพยักหน้าเฮ้ยใจเย็นดิฉันชื่อออฟฟิศให้ฉันเข้าร่วมไม่รับ ไม่ออกไป ไม่รับผู้บัญชาการอย่าเดินเร็วนักรอฉันด้วยขนาดแล้วตะโกน ออกเดินทางไปจนภัยได้เลย เราไม่รับไอ้นี่อ่ะมาได้ไงอ่ะ ไปเป็นกระสอบทรายไป นี่ เอฟเฟกต์ตีสวยมากเลยของฝั่งตรงข้ามอ่ะดาบมืดอ่ะเท่เท่ ขอยืมดาบได้ไหม โอ้โหจะมาตามโอ้โหไอ้ผู้หญิงแบกโคตรท้อเลย น่าเกลียดพวกเขาแข็งแกร่งเกินไป กิมมืดนั่นอีกแล้วต้องทำลายซะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่แน่นี่ไง อันตีดีครับน้องโอ้โหเขามาที่ไหนเขาอันตีแล้วเนี่ย โอ้ความแข็งแกร่งของพวกคุณอ่อนแอเกินไป เหมือนว่าบอกว่าเราอ่อนนะ ดูดิคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ฉันกำลังรีบไปทำลายมังกรฟ้าร้องที่ถูกกัดเซาะด้วยพลังคำสาปแห่งความมืด และหลังจากนั้นฉันมาทำภารกิจกับคุณ พวกเราแยกกันตรงนี้ก่อนเถอะ ไอ้ผู้ชายกระจอกนี่มันมาทำไมวะ ภาระทีม อ๋อนี่ไงมีให้กด skill แล้วกดทำเอ็มเลย โอ้ต้องถึงด้านนั้นด้วยมาโอ้โหอะไรฟันหัวพวก ulti โอ้โหเบา เบาวิวเลย สับ ชับชับชับ ฟัน ulti ไปดี จึกจึกจักเรียบร้อย ง่ายๆ อย่าสุ่มแล้วเราต้องเสริมความแข็งแกร่งก่อนลูริเออร์มันจะมาถึงเพราะเราต้องไปหาผู้ที่แข็งแกร่งก่อน ได้เลยมันก็ต้องสุ่มอยู่แล้วอัญเชิญถูกต้องครับ10ไปเลยเอาไม่ใช่ อ่ะฟรี ของฟรีได้อะไรเอ่ย มาจากสวรรค์เลยครับ สีทองอันนี้น่าจะดีนะ SSR KT มีเขา spoil มาโอ้โหความจำจะเต็มอีกแล้ว ดวงชะตาอาจเล่นตลกเจ้าพูดเช่นนั้นหรือ กี่ดาวเนี่ยคือโหดไหมเนี่ยผมไม่รู้เลย เฮ้ยมันสุ่มได้อีกอ่ะ จอมเวทแค่ที่มาแล้ว อ้าว ฉันไม่ได้เชิญคุณ ไม่ ใครใช้ความรุนแรง อัญเชิญฉันออกมาได้ แสดงว่าคุณก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ฉันยินดีเข้าร่วมกลุ่มของคุณ น่าจะเก่งถูกไหมสีแดง สีตำ อ๋อ ตำนานเนี่ย ก็เก่งนะตำนาน มันก็ต้องเก่งกว่าไอ้ผู้หญิง ไอ้ผู้ชายอะ เอาล่ะ ตัวแบกของจีนอยู่นี่ จอมเวทตัวตึง มาพร้อมมันติ มาเลย สกิลหมูแน่เลย โอ้โห เก็บ3ฟันฉับฉับ ฟันฉับฉับ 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 อู้ จุ๊บจับ จุ๊บจับ ชิวๆครับ จอมเวทระเบิดนะฮะ เมกุมินหรือเปล่าเนี่ย เวทระเบิดที่แข็งแกร่ง เพราะฉันมีวิชาเดียว เวทระเบิดสุดอันตราย ตั้ม ฟันฉับฉับ ฟันฉับฉับ ฉับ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  easy boy โอเคครับ เราเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะหยุดสอนเรา แต่เกมนั้น เกมสาวใหญ่ของเรานี่เขาให้สุ่มเยอะมากเลยนะ เกมนี้คือยังให้สุ่มไม่เท่า ดมกลิ่นอย่างแรง ฟิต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  ฉันรู้สึกได้ถึงกลิ่นอันตราย อุ๊ย มิเชลอยากได้ตัวเนี้ย สาวน้อยจมูกดีมาก การผจญภัยของเจ้าหยุดที่ตรงนี้ อวดดีนะ ฉันจะหัดปีกของคุณเอง โอ้โห โคตรซ่า บอสจู่โจม โอ้โห บอสมาลุยเองเลย มาเลยครับ อันติ มังกรเพลิง โอ้โห เป็นไงล่ะ บอสจะล่วง บอสจะล่วงแล้ว บอสจะล่วงแล้วนะ นี่ สับงับงับ เรียบร้อย นี่บอสเหรอ บอสโดนตบอย่างไว มาครับ พร้อมเจอ พร้อมเจอ ชนได้หมด ทำเอง อย่างนี้ก็สบาย รอดูอย่างเดียว จอมเวทเพลินไปหนึ่งที ฟันฉับ ฟันฉับเร็ว ฉับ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  แล้วก็สับต่อ โอ้โห หมูสับเรียบร้อย <laughs> หัวเราะไม่หยุด ไหนดูที่เกมตัวนี้แจกตัวละครเยอะไหม โอเค ยังไม่มีให้สุ่มเลย ยังสอนอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ย ต้นไม้ โห อย่างนี้สบาย เพราะเราจอมเวทไฟไง จอมเวทไฟมันชนะต้นไม้ ปุ๊บ เรียบร้อยค่ะ ข้างหลังโดนล้วงครับ สับ สับ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ทำไมมันหนาวกว่าแท้งอีกวะเนี่ย ธนูคนนี้ <laughs> โอ้ หยุดสอนแล้วแฮะ รับทันทีครับ อันนี้คืออะไร เติมไม่มีอะไร เติมเงินล่ะ รับฟรีของฟรีก็รับดิ โอเค มี3วิธีได้ตัวนี้เลยเหรอ ก็ดีนะ ฮีโร่ครับ ไม่มีอะไร สมุดภาพ ตัวละครยังน้อยอยู่เลยอะ ดูดิ เนี่ยมี โอ้โห หยอกเล่น หยอกเล่นเยอะมาก ขอโทษครับ เยอะเกิน อ๋อ คือเขาแบบให้แบบเปิดมาแบบหน้าที่เรามีเลย ไม่ใช่เขามีน้อย จังหวะนี้เราต้องสุ่มแล้วเป้าหวา รับเลยครับ ล็อกอิน1วัน UR UR รับดิ แจกก็รับ ถ้ารับต่อไม่ได้แหละ เติมเงิน อ้าว 0 บาทก็ซื้อดี รออะไรล่ะ ถ้า0 บาทซื้อหมดครับ ถ้า0 บาทก็ซื้ออีกครับ นี่คืออะไรอ่ะ ฟรีก็รับเลย ถ้าฟรีก็รับอีก โอเค หมดแล้วเหรอ ตอนนี้คือของหมดตัวแล้ว แล้วก็ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ มาจากไหนอ่ะ ทะลุฮีโร่1ครั้ง อัพตัวละครถึงเวล20 1ตัว ถึง2ด่าน5อีก8ด่านเลยถึงจะได้สุ่ม ยากไป สุ่มเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มีเพชรอยู่900เนาะ สุ่มไม่ได้ อ่ะ สุ่มฟรี อันนั้นสุ่มฟรีชัวร์ ได้ตัวอะไรเอ่ย สีม่วง อันนี้คือดีอยู่ โอ้ เป็น อูราคิมิรุ ตัวอะไรไม่รู้ แต่ก็ดีแหละ เทิร์นมิดเนาะ R ขึ้นไป R ขึ้นไป 10 ครั้งได้ SSR แน่นอน จัดไปดี ซื้อเลย โปร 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 นี่ไงเป็นโปรถาวรเนาะ 980 ได้มา5ตั๋วเหรอ เอาดิ ตอนนี้ขาดตั๋วใบหนึ่งอ่ะ เราต้องทำ quest หาตั๋วก่อน ไปเล่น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  ไม่รู้ว่าเล่นเล่นหาตั๋วไปก่อนละกัน เดี๋ยวมันต้องได้มาสักตั๋วแหละ ไปเข้าทีมเลย แหมมันไม่บอกเด้อใครเป็นแท้งใครเป็นอะไร โอเคลุย โอ้โหเป็นแท้ง3ตัวเลย มาโอ้โหเปิด skill รัวๆไฟก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับ ตอนนี้ขาดตั๋วแค่ใบเดียวเนาะเราต้องเล่นหาตั๋วไปก่อนตอนนี้ แล้วเราจะได้สุ่ม ลุยเลยลุยเลยสาวๆ อันติ มี เจอเป็นไงเวทระเบิดสุดตึง นี่เขาฮิวได้เลือดด้วยนี่ว่าเป็นแทนฮิวเนาะ อยากตั๋วแค่ใบเดียวเองอยากได้มากอุ้ยอันนี้น่าจะได้ตั๋วปะ เจอบอสอะ บอสจู่โจมลุยเลย มาดิมาดิโหบอสเลือดเยอะอยู่นะ มา ไฟ โดนไปหนึ่งทีฟันฉับฟับ เอาดิเอาเลยสับๆเลยสับๆเลยสับๆเลย ตีเดี่ยวตึงๆเฮ้ยเขาเปิดตีแล้วเหมือนกัน มันโอ้โหมังกรเพลิงคำราม ยังเจ็บจุกๆเลย โอ้โหโอ้โหลดเดฟด้วย ไฟตุ้ม รู้เรื่อง รู้เรื่อง เรียบร้อย แล้วเราจะได้ตั๋วสุ่มอย่างอยากรู้มา ได้แล้วล่ะอย่างนี้ก็ได้ตั๋วสุ่มแล้วใช่ไหมทรงนี้มันทรงตั๋วสุ่ม ไม่คาดหวังว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะลาโครนร่างโคลนของมังกรได้ พวกเราก็ไม่ได้อ่อนแอหรอกนะ มีความก้าวหน้าอย่างมากแต่ฉันต้องไปแล้วเจอใหม่ เธอไปอีกแล้วอ่ะ บัญชาการพวกเราไปข้างหน้าไปหามังกรฟ้าร้องโอเค อ้าวเขาบังคับเล่นนะ บังคับเล่นอยู่โอเคบังคับเล่นก็บังคับเล่น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จะสู้ได้เหรอโอ้โห โหทีมเราเริ่มเจ็บหนักมาก ตุ้ม หิวเลือด โดนยุยูด้วยเนาะ ก็ดีของน้องขวานเรา โอเครับของรางวัลได้ เอา นี่ เอาเป็นน้องขวานนี่หว่า ตั๋วขาดอีกอันนึงอ่ะ ไม่มีแจกเลยเหรอตั๋ว นี่ไงได้เพชรเพิ่ม ได้เพชรเพิ่มอ่ะเอาดีเอาดีเอาดี เขาบอกให้ทะลุผมจำได้ ทะลุฮีโร่1ครั้ง นี่ผ่าน ได้ skill ใหม่มา เรียบร้อย เฟสผ่านได้รับแล้ว10ตัวใช่ไหม ต้องถึงด่าน2-5ไป ผมว่าผมไหว จะได้ตั๋วมาอีกอะได้รวยรวยเลยอะ รวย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 ปั๊บปั๊บ ผมใส่รถเดียว อัปเกรดไป เฮ้ยอันนี้พอแล้วเอาแค่30พอดีกว่า แค่นี้ก็เก่งพอแล้วผมว่าไหวแล้ว อ๋อเล่นด่านไปครับ EVP ได้ด้วยนะ เอามาดิมาดิโอ้โห ทีละตักกับทีละตักอะ ตาม เวล30อะคุณจะเอาอะไรมาสู้ มาเล่นเก็บเพชรเลย พร้อมลุยอะคุณสอบไม่ได้ไม่เป็นไร จะสู้หรือคุณนอนจะสู้หรือ อยู่ด้วย1ทีสับชับชับ เวทเพลิงระเบิดตุ้ม โอเคตอนนี้เจอบอสแล้วไปซื้อเลยซื้อเลยซื้ออะไรไม่รู้ฟรี ฟรีก็รับเด หมดแล้วอ่ะ แล้วท้าทายต่อรอบสุดท้ายอันนี้น่าจะด่านเจอบอสแล้วใช่ไหม อ้าวเชื่อมต่อใหม่ เหลืออีก2ด่านโอ้ยแค่2ด่านเองครับ แข็งใจไว้แข็งใจไว้ทุกคน เราจะได้สุ่มแล้ว แบบ20ที อัพแล้ว ปึ๊บโอ้โหรอบนี้เจอบอส ไปเลยท้าบอส ท้าชนครับบอสท้าชน โอ้โหโหลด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 เชื่อมต่อใหม่ ลุย ผมว่าไหวจอมเวทเราแข็งแกร่งมากจอมเวทระเบิด อีล่วงไปหนึ่งอ่ะแทงล่วงแล้วเหลือแค่หมาน้อยหมาน้อยล่วงไป อันติโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอสข้างหลังเกือบตายแล้วนะ จะมาเป็นจอมเวทไฟหรอ หิวเลือดเฉยอุ้ยเลือดเด้งรัวอยู่นะ ทีมเราตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ไหวรับเลย รับดีครับเยี่ยม เดี๋ยวอับ รับ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ อัญเชิญเลยอัญเชิญ มีแค่10ตัวเองอยากได้อีก1ทีเนี่ย มาครับได้ตัวอะไร ได้ UR โอ้ UR สาวหิมะ โอ้โห นี่ใช่ไหม โปรอ๋อ มาหลอกก่อน มาหลอกก่อนหนึ่งใบ นี่แล้วของจริงมันอยู่อันนี้ยูอา ยูกิโนะสาวหิมะโจมตีกลุ่มแช่แข็ง โอ้ปั้นสุดเลย อย่างนี้ต้องปั้นสุดแล้ว ไอ้กราม เฮ้ย ตัวนี้ก็สวยนะโคตรเท่เลยโคตรชอบ ทีนี้มีอัพขั้น คือตอนนี้อยากได้ร้านค้าเนาะ หรือว่า17เนี่ยเปิดล็อกเหรอ คือตอนนี้เรามีเพชรแต่เราซื้อตั๋วไม่ได้ไง ตอนนี้ปั้นเลยครับ ผมมาถึงเวล20เลย ทะลุเลยครับ อัดยับอะ ปั้นยับเลย โอ้โห เศษหมด รับไป100เมตร สมุด รับไป100เมตร รับไปอีก100เมตร อันนี้คืออะไร ปลดล็อกคืออะไร มีหนึ่งตัวละครเวลถึง30ไปสุ่มได้ไหม มีตั๋วหนึ่งอันสุ่มเล่นไป ป้าพอให้ ค้างโหลดนาน จอมเวท จอมเวท โหเราขาดอีกแค่อันเดียว เราได้สุ่มอีก10ทีอ่ะ โอ้ตั๋วไม่รู้จะหาจากไหนแล้วด้วยหนึ่งตั๋ว น้ำมันดาวน์โหลดอ่ะ โอ้อีกนานเลย ยกเลิกไม่ได้ด้วย กดออกไม่ได้ด้วย โอเค ออกให้แล้ว ขาดตั๋วใบเดียวเองอ่ะ หาตั๋วจากไหนอีกอ่ะ ไม่รู้จะหาตั๋วจากไหนเลยนะ TP ไม่รู้จะหาตั๋วจากไหนเลย หมดปัญญา โอเค ออก นี่น่าจะเป็นแทง นี่เป็นแทง แทงอยู่กันหน้า นี่นะ โอ้ นี่ไม่น่าเป็น assassin นะ เนี่ยแทง
いよいよ激しくなりますね。任務を開始する。
assassin มาอยู่ข้างหน้าเหรอ นี่ก็เป็นนักฆ่าเหมือนกัน นักฆ่าสองคนเลย โอเค นักฆ่าเข้าทีมสองคนไป จะไหวไหมเนี่ย นักฆ่าสองคน นักฆ่าตายไปแล้วหนึ่ง น้ำแข็งใสมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเพื่อน น้ำแข็งใสเลย จอมเวทไฟกับจอมเวทน้ำแข็งอะโคตรคอมโบ ได้รับเพชร เนี่ย500 100 เม็ด รับ คือตอนเนี้ยคือเพชรเยอะมาก ประเด็นคือซื้อตั๋วหนึ่งอันอ่ะ มันใช้เท่าไหร่ ซื้อตั๋วหนึ่งอันน่ะ คุณไม่ขายตั๋วหนึ่งอันเลยไง โอ้โห โคตรใจร้ายอ่ะ นางขาไม่อยู่ไหนวะ ด้วย17อีก โอ้ โอเค สุ่มทีละใบเลยแล้วกัน พอแล้ว เกมนี้งอน เจอใหม่คลิปหน้าเลยครับ <laughs> นี่ก็คือมาสุ่มเกลือให้ดูแหละ มันไม่ได้อยู่แล้ว ตัวซ้ำ โอเค ตัวซ้ำ มันจะได้ R จะเลือด โอเค โอ้ ได้ตัวใหม่ แองเจล่าได้ แต่ว่าถ้าหมุนได้90ใบ มันจะการันตีไง นี่ อ๋อ การันตีเฉย แตกเฉย ว้าว UR ด้วย เขาบอก โอ้โห คนมันจะดวงดีทำไงได้ คนมันจะดวงดีทำไงได้ครับ VS SSR แบบ มี UR 2ตัวแล้วนะ ตำนาน2ตัว ผมใส่รวดเดียวเลย ปึ๊บ ปานต่อยตัว อันนี้เขาเป็นอะไร นัดลบด้วยเป็นแท้ง แจ๋วดิ ทีมมันขาดนัดแท้งอยู่พอดี เรียบร้อย ปึ๊บไว้ เกมดี เกมดีครับ เกมดี เกมดี <laughs> เกมเขาแจกถือว่าเกมดีครับ แต่รู้สึกเล่นนานอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ แต่เพชรเหลือ ขอสุ่มเพิ่มอีกสัก2ทีแล้วกัน เผื่อได้ของดี ไปสุ่มเลย อ้าว คืออะไร จะสุ่มไง เอาแต่ใจอะ เอาแต่ใจสุ่มเลย ใช่ ยืนยัน สุ่มเลย ไม่สนหรอก ไม่สนหรอก ไม่คิดจะสนด้วย ไม่คิดจะสน อ้าว ยืนยันสุ่มเลย อู้ได้มา ตัวใหม่ เผาไหม้ ยูโน่ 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 เพชรผมหมดแล้ว ยูโน่ โอเค ไหนๆก็ได้มาแล้ว เราก็ไหนดูซิมีตัวอะไรใหม่น่าสนใจมั่ง เนี่ยข้างบนนี้ตัวเฟี้ยว เดี๋ยวเปิดสักตัวกันที่แบบน่าสนใจนะ นี่โลตัส ยุกิ นี่คลาส ถือเคียวสุดเท่ เฮ้ยเนี่ย โอ้ตัวนี้อยากได้ว่ะแต่ไม่สวยเลย ดูทำไมตัวเมื่อกี้ เป็น UR เนาะเราได้แบบดวงดีมากเลยได้ UR มา2ตัว ไม่ใช่แค่ SR กิกกี้ธรรมดานะ ไหนดูซิเอาตัวไหนเข้าทีมดี
切り捨てごめん。
ธรรมดา นี่ที่ผมเพิ่งสุ่มได้นี่ UR ไปเลย เป็นแคดดี้เนาะ ไป พร้อมลุยตาสุดท้าย ปรับ มา โอ้แรงกันมากเลยไม่ทัน แช่แข็ง น้ำแข็ง ปักปักปัก โอ้โหไม่ทันได้กด skill แล้วอย่างเงี้ย นั่นอยากเจอคนตึงๆอ่ะ เราถึงจะได้กด skill มีตึงกว่านี้ไหมอ่ะ เลเวล 7นี่ไงเราไม่กด skill เรากด skill พี่เขียวนะฮะ ข้างหลังเราตายไปแล้ว ผ่าน ยังไม่ทันกด skill อะไรเลย โอ้โห ต่อสู้ไป แมวทำไมคูณ2จะดูเนี่ยแหละ จะซินเรา มาแล้ว ปุ๊บ โอ้โหโคตรเท่ แล้วก็ท่าไม่ตาย โอ้โหเท่เกิน damage ไม่มีแต่เท่ไม่เป็นไรเราคุยกันได้ โอเคครับ ทั้งวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ สนุกแล้ว เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน โอ้ยตัวนี้อยากได้อะ <laughs> มีตัวอยากได้นะ แต่ว่า ยังสู้เกมเมื่อกี้ไม่ได้ เกมหนึ่งอะ เกมสาวใหญ่แบบสาวใหญ่จริงๆ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย โอ้โห บอทฟรีคืออะไร เผลอกดไปได้ของเยอะมาก ดูดิของพึบเลย ไปแล้วไปแล้ว เอ้า คืออะไรอ่ะ โอ้โห ต่อยทีดีไหมเนี่ย อยู่ดีก็ให้เพชรง่ายๆ โอ้